Shake my body, move your baby. First kiss, first verse. Shake your heart, are you ready? Yeah, yeah. Put your hands up. Shake my body, move your baby. Never wanna let you go. Only wanna let you know.
ต้องบอกว่าเราได้พบหนุ่มคนนี้นะคะกับหลากหลายบทบาททั้งนักร้องด้วยแล้วก็การเป็นพรีเซนเตอร์ในหลายๆผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็ยังยังไม่มีพรีเซนเตอร์ครับ
แบบว่าเป็นได้ไปถ่ายโฆษณาถ่ายแบบหรือว่าการวางตัวในวงการเนี่ยก็แน่นอนว่าเราต้องมีการฝึกฝน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆว่าถ้าวันหนึ่งเขาก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดเดียวกับที่เราอยู่เนี่ยเขาต้องวางตัวยังไงบ้างคะ
การวางตัวผมว่าการวางตัวนี่คือสิ่งที่สำคัญเราเป็นพรีเซนเตอร์ของนมไทยเดนมาร์กนี่คือสิ่งที่สำคัญเราต้องรู้เลยการคุณสมบัติของไทยเดนมาร์กมีอะไรบ้างแล้วก็มีความสำคัญคืออยากอยากจะให้คืออยากจะต้องพรีเซนเตอร์ให้ทุกคน ดื่มนมของไทยเดนมาร์กนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดครับครับผม
แต่เชื่อว่าคงไม่เกินความสามารถเพราะว่าถ้าเกิดคุณก้าวเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะก็คงจะต้องทำได้อย่างแน่นอนและถ้าเผื่อเราได้รับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์ซะเองล่ะเราจะพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์ยังไงเราจะแนะนำไทยเดนมาร์กยังไงบ้าง
ครับผม ผมใช่ไหมครับก็จริงๆคราวที่แล้วผมได้ไป โรงงานของไทยเดนมาร์กนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วผมก็ได้ ได้สัมผัสกับคือการรีดนมวัวนี่คือแบบ คือสัมผัสครั้งแรกจริงๆนะครับแล้วมันยากมันไม่ใช่สิ่งที่คนคิดว่ามันง่ายนะครับคือคือต้องบีบตรงเนี้ยแล้วก็ บีบแบบนี้
ต้องมีจังหวะจากรนะจะมาบีบเฉยๆไม่ได้อ่า
ใช่มันต้องมีจังหวะด้วยครับ แล้วก็แบบถ้าบีบแรงๆนี่นมวัวอาจจะช้ำก็ได้นะครับ
นึกว่าวัวจะตกใจไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วก็ ผมได้ไปสัมผัสกับ ลูกนมลูกวัวด้วยครับคือน่ารักมากคือแต่ละตัวเนี่ยคือการเลี้ยงดูได้ดีมากคือเลี้ยงดูดีมากแล้วก็ผมได้ป้อนนมป้อนนมแบบนมเล็กด้วยครับครับผมแล้วก็ นี่นมกล่องหนึ่งนะครับที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือจากที่มันเป็นเป็นแค่ถุงนะครับตอนนี้เป็นถุงที่เห็นเนี่ยคือมันดูเหมือนแค่กระดาษแค่ แค่หุ้มนมไว้นะครับแต่ว่ามีทั้งหมดคือหกชั้นนะครับมีทั้งหมดกระดาษหกชั้นที่แบบ เป็นนมที่มีคุณภาพมากๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อพอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆที่เข้าประกวดในวันนี้ถ้าเข้ารอบไปเป็นสามสิบคนสุดท้ายก็จะได้มีประสบการณ์เดียวกันกับคุณบี้นั่นเองนะคะสุดท้ายมาถึงนี่แล้วอะอยากฟังเสียงคุณบี้แบบว่าสักท่อนหนึ่งได้ไหมเพลงที่แบบคุ้นหูเพราะว่าแฟนๆเราฟังอยู่แน่นอนมีแฟนคลับมาด้วย
ครับผม โอเคก็เอาเพลงของรุ่นพี่ KPN นะครับครับผม
ก็ต้องยอมแพ้ แม้ว่าที่แท้ฉันยังรักเธออยู่เลย ได้ได้ยอมรับ ว่าคนที่แพ้ต้องกลับมายืนที่เดิมที่ที่ตัวฉันไม่เหลือใคร ที่ที่วันนี้ไม่มีเธอเหมือนเดิมเมื่อคน ที่หมดรักคือคนที่ไม่คืนกลับมา ขอบคุณครับ
โอ้โหปรบมือให้ดังๆเลยนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะกับเสียงเพราะๆตรงนี้แล้วก็รวมถึงคำแนะนำดีๆที่ให้กับน้องๆนะคะ ในการประกวด Young Presenter Contest กับไทยเดนมาร์กในวันนี้ค่ะ ขอบคุณน้องบี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณไทยเดนมาร์กด้วยครับ
โอ้โหคงจะต้อง เชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญพี่ออสพี่เมย์นะคะ คุณกรวัฒน์นะคะ คุณ พี่ชมพู่นะคะ รวมไปถึงคุณ สุชาติขึ้นมาแล้วพรีเซนเตอร์ให้กับไทยเดนมาร์กต่อไปนะคะ และทำให้คนไทยหันมาสนใจการบริโภคนมเพิ่มมากขึ้น นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างสุขภาพที่แข็งแรงแล้วนะคะ ยังเป็นการช่วยเหลือส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ผลิตโคนมไทยนั้นได้มีอาชีพที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ รางวัลนะคะ นอกจากเงินรางวัลนะคะท่านละหนึ่งแสนบาทแล้วนะคะ ยังได้เป็นพรีเซนเตอร์ไทยเดนมาร์กทำอีเวนต์แล้วก็ออกรถโชว์นะคะ พลังคนรุ่นใหม่พลังนมไทยเดนมาร์กนะคะ ร่วมกับทำงานมหกรรมพืชสวนโลกรวมไปถึงพิธีกรบุษบาบานเช้า แล้วก็ร่วมงานกับอสคด้วยหลากหลายกิจกรรมนะคะ ที่รอพวกเขาอยู่ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะสามารถทำออกมาได้ดีขนาดไหนทั้งในช่วงของการเก็บคะแนนจากการเก็บตัวนะคะ รวมไปถึงการแข่งขันในรอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โอ้โห เสียง
บอกว่ารักบอกว่ารักตัวและสุดหัวใจ บอกว่ารักบอกว่ารักตัวและสุดหัวใจ สุดขอบฟ้าแม้จะยาวไกลแผ่นดินน้ำกว้างใหญ่ไม่เท่าความรักโปรดรู้ว่าทั้งหัวใจ เมื่อมีคำว่ารักให้ใครไม่เลิกราด้วยแรง พลัง ความหวัง จากนี้ สุดลมหายใจที่มีขอรักเธอสุดหัวใจ